และวันนี้เราสองคนคู่รักลูปิกับจินเอ๋อ <laughs> เราสองคนจะต้องทำภารกิจที่เรานั้นจะต้องช่วยเหลือกัน มันคือภารกิจที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยจะเป็นคู่รักกันจริงหรือเปล่า นายพร้อมหรือเปล่าฮะจินเอ๋อ
พร้อมไม่พร้อมก็ดูอ่ะอ่ะไม่เสือดาป๊อปป๊อปอยู่ชิงช้าชิงชิงชงช้างว่าชิงชิงยงช้างว่าชิงชงป๊อปป๊อป
<laughs> เอ้ยนี่มันจินเอ๋อตัวจริงนี่หว่า
ใช่แล้วจินเอ๋อของจริงต้องทำอย่างนี้ได้เลยนะดูดูดูอะไรนะเนี่ยจินเอ๋อของจริง
เดี๋ยวนี่มันปีศาจของแท้นี่หว่าถอดหัวได้อ่ะงั้นเราสัมผัสได้แล้วว่าคุณนั้นพร้อมที่จะปกป้องเราและช่วยเหลือเราแล้ว ดังนั้นเราไปตะลุยด่านกันเลยดีกว่าตามมาเฮ้อฮาจินเอ๋อ
แป๊บนึงจินเอ๋ออยู่
และก่อนจะดูเกมกันต่อแจ๊ดมีร้านเติมเกมสุดเจ๋งเชื่อถือได้มานำเสนอ Richman Shop บริการเติมเกมมากมายอัปเดตก่อนใคร ราคาถูกเติมไวผ่อนได้ด้วยโอ้แม่เจ้า บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้หลายช่องทาง มีแพ็คฟรี และสะสมส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดจะเติมเกมต้องนี่เลย Richman Shop ฮาดา เดี๋ยวนะทำไมเสื้อเราเปลี่ยนอ่ะเฮ้ย
แล้วกลายเป็นแฟนคลับซาจาบอยอ่ะคุณดูดิ
แล้วเราก็เป็นแฟนคลับลูปี้เฉยเลยอะ แฟนคลับฮันชิกเฉยเลยอะ
เอา ไอ้นี่ไปไกล
คุณไปตอบเขาทำไมเขาอาจจะเป็นแฟนคลับเราก็ได้นะเหมือนกับเราไงเดี๋ยวนะมันไม่ใช่แฟนคลับลูปี้มันแฟนคลับจาจาบอยนี่หว่าโอ้ยเรา
แฟนคลับลูปี้หรอแฟนคลับลูปี้หรอตบแฟนคลับซาจาบอยหรอ
เราเรา คือแบบนี้คุณเราต้องใช้พลังงานแห่งความรักเนี่ยในการช่วยกันไต่ขึ้นไปบนยอดหอคอยนี้ให้ได้คุณคิดว่าคุณรักเรามากไหม
รักมากเลยนะไอ้นี่ไอ้นี่จะมายุ่งอะไรกับแฟนฉันฮะ
อ่ามาพร้อมและไปดีกว่ามาพิสูจน์ความรักกันดีกว่ามา
ไปกันเลย
คุณดูนี่ดิมีตุ๊กตาลูปี้อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้ของปลอมของปลอม
โอ้ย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 ตบแล้วทำไม
อุ้ยเอา เอา ไม่รู้เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวผมเหยียบไว้ก่อนเลยครับคุณไปเลย
เฮ้ยคุณ คุณต้องเหยียบให้เราเหยียบให้มันทำไมล่ะเนี่ยฮะ
ไม่ก็หมายถึงเหยียบให้คุณไปนั่นแหละคุณไม่ยอมไป
อ่าโอเคโอเค
คุณจะไม่ไปก่อนทำไม
โอเคแล้วอีนี่ยุ่งอะไรด้วยเนี่ยฮะเขาจะรักกัน
ตบมันเลยตบมันเลย
เอ้เราเหยียบให้เราเหยียบให้มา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 โอ้ย คุณอันนี้คืออ๋อมันคือไม้แบบว่าไม้ไฟป้ายไฟของแฟนคลับลูปี้เหมือนเรา
ถือไม่ได้เหรอ
ถือไม่ได้ตามมาตามมาตามมาตามคุณตามมาคุณคุณคุณจะหายมันหายมันหาย
ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ
คุณเหยียบให้เรามาเร็วเร็วเร็วอันนี้คือพิสูจน์ความรักของเรานะ
ได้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 อะไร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 
เปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรคุณไม่มีอะไรไม่มีอะไรไอ้ยคิดว่ามีคนเดียวได้ไงฮะ
เออเรารักกันเรารักกันรักกันรักกัน
รักกันรักกันรักกันตามมาโอ้ยโอ้ยเร็ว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 ผมกันเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อนึกว่ากดให้ได้โอ้
ไอ้นี่นะมีพิรุษนะแกอยากจะวางแผนทำให้ฉันนั้นขิดและแกก็ไปมีเมียใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่คิดมากแต่เต้นโซจะเอ้ยมันเต้นไม่ได้แบบเนี้ยจะเต้นให้ดูว้าเอาเหือ
โอ้ยผลักมาโอ้ยโอ้ยคุณผลักทำไมอ่ะ
เราไม่ได้พากไอ้นี่มันพากเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนะ
ผลักเราทำไมผลักเราทำไม
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยลุกขึ้นแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยคุณมีทางลัดตรงนี้มันมีทางลัดนี่นาเนี่ยเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเอาแล้วเดินลงทำไม
เราจะตบมันน่ะ
จับมือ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 
จับมือ
โอ้โห
จับมือเหรอจับมือเหรอ
โอ้ยมันคือแมปพิสูจน์ความรักไอ้นี่เนี่ยมึงตบกันทำไม
โอ๊ย
ดีกัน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 
ดีกัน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 
มันเหยียบให้เราเหรอนะ
คุณมันหลอกมันหลอกเราจะเหยียบให้คุณก่อน
เหรอ เออหลอกเราเหรอฮะหลอกเราเหรอฮะอุ้ยโดดแล้ว
แล้วก็
โดดไป โดดลงไปเลยอ่ะ เออ เออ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 ลงไปซะ
จะจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
ทำไมเราเป็นคนไม่ดีอย่างนี้นะ
อะไรทำไมตรงนี้มันไม่เกิดอ่ะคุณเห็น
ทำไมไม่เกิดแล้วเราจะไปไงอ่ะคุณหรือว่ามันต้องใช้แรงส่งวะแรงส่ง
โอ๊ย
คุณเรามีคู่รักใหม่แล้ว ไอ้โรนที่มันแบบว่ามันมาจับคู่กับเราอ่ะคุณคุณไปดักดักเขาดักเขาไว้ดักเขาไว้โลนโลน เออช่วยช่วยช่วยไปเราไปเหยียบคุณหัวทิ่ม
กิ้งตกเลย
โอ้ยเราเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยล่ะคุณเดี๋ยวเพิ่งต้องไปพร้อมกันไปไปดูดูเราจะมันจะหายมันจะหายเร็ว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 
ไอ้
ไอ้คุณเรารู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนดีก็ได้นะเราน้องไปด้วยไหมเป็นแบบว่า เป็นลูกไงอ่ะเก็บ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 มือเก็บมือโอเคโอเค
โอเคแล้วเก็บ
อย่านะอย่านะ
มามาเร็ว
อ่ะมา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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไอเด็กไอเด็ก
เออ
ไอเด็ก
หนึ่งสองสามโชว์เขาว่ามันไปได้ไปเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะไอ้น้องไอ้ลุกลุกลุกแล้วคุณลุกแล้วลุกแล้ว
เอา ไปแล้ว น้องไปแล้วเอาล่วงไปแล้ว
ไม่
คุณรอบนี้คนเยอะมากอันตรายรีบมาเร็วรีบมาเร็วมาเร็ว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  มา เหยียบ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 เร็วเร็ววิ่ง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 
คุณมาล่องหนอีกแล้ว
มาลงไปแล้วไปไปไปโดน
คุณเราไปคุณกลับมากลับมากลับมา
คน ออกไป
อีนี่นี่หือหือหือ
คุณมาเร็วเร็วหนึ่งสองสาม
คุณหนึ่งสองสามไปไป
มาเร็ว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 
ไปคุณคุณเช็คไว้เช็คไว้
เราเรานี่แอบคุณต้องแอบแอบนี่แอบนี่แอบนี่คุณแอบนี่แอบนี่แอบนี่แอบแอบเราเราเรา มาไม่ใช่ไหม
โดนแน่
โดนแน่โดนแน่
แก ไม่รอดแน่อุ้ยอุ้ยใครปิวมาวะนะ
อู้ มามาดิมาดิหนึ่ง
หนึ่ง
เดี๋ยวคุณ
สอง
อะไรจ้า
สาม อะไรจ้าอะไรจ้าเอ้ยปิดปิดคุณปิด
โอ้ ว้ายคนตกแล้ว
เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ มาดิมาดิเอ้ยคุณคุณคุณ ไปตบเราไปตบเราโอ้ยคุณเราตบเรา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 
ว้าวควาย ไอ้ตบแฟนฉันเหรอเออเออเออตบแฟนฉันลงไปเลยค่ะ เร็ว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 ขึ้นมาเฮ้ยมันรอดได้ไงอ้าอ้าโอ้
คุณ
โหแดงแปดแดงโอ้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 ลุกอยู่ลุกอยู่ลุกอยู่โอ้โอ้โอ้มีคนมามีคนมา
คุณลุกคุณลุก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  โอ๊ย
ไอ้ไอ้คน
อะไรอย่าให้ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อ๋อโอเคมามา หยิบให้หยิบให้หยิบให้มามา
จิ๊บจิ๊บจิ๊บเฮ้ยเก่งมาก
อุ้ย
ไปไงอ่ะ
คุณ เอองี้ไงงี้ไง
อุ้ยจุ๊บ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 อุ้ยอุ้ยเสียวเสียวจุ๊บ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 เฮ้ยจ้าโหยโหยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บจ้าเฮ้ยเอ้ย อ่ะเราไปก่อนเนาะ อุ้ยเฮ้ยเราเจอคุณร่างหล่ออ่ะร่างหล่ออ่ะ
เฮ้ยอาจารย์นั่งรอเราล่วงเลย
เอ้าโอ้โหเราไม่ทัน เขาไม่จะเหยียบเลยเร็วจินเอ๋อเร็ว
ตบนกตบนก ตบนก
ว้ายขบวนเต็มเลยคุณเร็วๆขึ้นมาเร็วเหยียบให้เหยียบให้คุณเหยียบให้เรานะ อ่ะคุณเราเหยียบให้เราเหยียบให้มาเร็วมาเร็วเหยียบให้เหยียบให้เหยียบให้เร็วเร็ว
ล่วงเลย
เอามันร่วงของมันเองนะ <laughs> คุณอย่าเอามือเก็บก่อนเดี๋ยวโดนเรา เฮ้ยคุณตรงนี้มันเป็นอาวุธของไอเนี่ยโซอี้เห็นปะอุ้ยนี่แบบเป็นทางที่แบบว่า น่ากลัวอยู่นะเนี่ยคุณไอ้นางนี่มันไม่มีคู่คุณไอ้นี่ไม่มีคู่ดูดิเหยียบให้มันแล้วก็แกล้งดูนะคุณนะ
อืมอย่าอย่าไปไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
คุณจะแกล้งมันดีไหมอะ
ให้เดี๋ยวให้ให้มันแก้ถึงให้แก้ถึงกันให้แก้ถึงอาจารย์
<laughs>
คุณไปเลยคุณไปเลย
เร็วมากเลยอะ ไอคนไม่ดี
แน่นอนอยู่แล้วข้าเหรอปีศาจไม่โซดาป๊อปอ่ะชิงชงชัยชิงเชเชชิงจงหวังชิงเวเช
เฮ้ย
เจ้าอาจารย์ช่วยเฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะมัน speed เหรอ
มันหายแน่เลยคุณตรงนี้มันหายแน่เลย ระวังนะ
เฮ้ยหายปะ
หายไหม
ไม่หายว้าว
เฮ้ยคุณมันหลอกเรา
คุณต้องเหยียบก่อน
พร้อมนะคุณจับมือเราไว้นะ
พร้อม จับมือคุณจับมือ
เฮ้ยแย่อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยวู้
เขาจะปีศาจอ่ะเอ้าอ๋อนี่ต้องเหยียบข้างในอย่างนี้อ๋อเราเหยียบให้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 นี่เหยียบให้เหยียบให้เออหมดแล้วไปไปไปอุ้ยจะถึงยอดแล้วคุณนิดเดียวก็ไม่นี่นะอีกไกลเลยนะฮึบฮึบ
จ้าจีจ้าจี
คุณลอยขาวๆชอบหาย
จ้าจีวู้วู้วู้ วู้ว้เย
ฮึบู โอ้ย้ วันนี้นะจินอูไอ้จินเอ๋อของเราดูแบบว่าดิดดิดแปลกๆยากมึงอะนะ จินเอ๋อมา
จัดไปลูปี ลูปี ไปมากินมาม่าแป๊บนึง
ราเมงราเมงอืมอร่อย
มีไรมีไร อะไรวะ
คุณระวังสีขาวๆนะว่าน่ากลัว
มันเอ้ย
ไม่รู้ อ้าวคุณงั้นแปลว่าคุณอาจจะต้องรอให้เราโดดก่อนมันชอบบั๊กแบบไม่เห็นนะอุ้ย
เฮ้ยมันไปอย่างงี้ได้ปะเฮ้ยไปอย่างงี้ได้ไปคุณเดินเดิน
ขี่คอได้ปะ อุ้ยไปยังไงไปไงไปดูดิไปดูดิ
นี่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 
อุ้ย อาวุธของมิระว่ะ
จิ๊บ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 นี
โอ้โอ้
่
โอ้
เนี่ย
เจ๊ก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 โอ้
ไปคุณมา
ว้าว
ว้าว
โอ้
คุณรอด้านหน้าหวาดเสียวมาก
อาจู อาจูอาจูมาเร็ว
อ้าวเจ้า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  อะไรวะ
อุ๊บอุ้ยเราเหยียบคุณเหยียบเราเหยียบ
ไปแดงไปแดงคุณต้องไปแดงคุณต้องไปแดงคุณต้องไปแดง
เอาไปแดงเหรอ จริงปะอ๋อจริง
ใช่แล้วก็ไปเหยียบม่วง
อ่ะคุณเป็นม่วงคุณเป็นม่วงคุณเป็นม่วง
ปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ
อ่ะมา
อย่างนี้นี่เองโอเค
อืมทีมเวิร์กต้องใช้ทีมเวิร์ก
คุณเบบี้
อืมน่าตบจัง
น่ารักมันไปตบมันทำไมเรา
ต้องเหยียบเหลืองคุณไอเนี้ยมันแดงมันล่องหนเห็นปะ
ใช่มันต้องซิกแซกใช่ไหมล่ะจินเอ๋อ
ใช่
อุ๊บอุ๊บ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยซิกแซกน่ากลัวจังคุณว้าย
ว้าว โอ้โหคุณนี่คือเราต้องไปใช่ไหมอันนี้คือแบบเหยียบแล้วเนาะ
ใช่เราเหยียบแล้วเฮ้ยคุณแป๊บนึงกลับมาก่อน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 
งับ งับไอ ตกใจหมดเลย
โอเคล่องหนหมดโอเคงั้นไป
โอเค โอเคอุ้ยตรงนี้ยากอ่ะเฮ้ยจริงมาโดยโดยเฮ้ยได้แล้วจินเอ๋อมาเร็วจินเอ๋อเหยียบนะเดี๋ยวลูปีจะไปเอง อุ้ย อ๋อนี่นี่นี่อ่ะลูปีเหยียบแล้วมาเร็ว
ได้เลย
โอ้
โอ้ยยากจังอ่ะ
โหไม่ได้ยากนี่ดูจินเอ๋อดูนี่ดูนี่ดูนี่แล้วก็ปีนอย่างนี้แค่นี้เองเห็นไหมแค่นี้เลย
เสียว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 ว้า
อุ้ยอันนี้น่ากลัวคุณ
ทำไม
ไปไงเดี๋ยว
ไปเราเราเสียวเราจะ
เออเออ มันมันน่าจะล่องหนนะระวังนะ
จะข้ามได้ไหมวะ คุณเราจะไปนะ
วิ่งดีๆนะ
เฮ้ยจ้ะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าว้
อู ทางไหนเนี่ย
คุณเข้าไปเอาเหรียญเข้าไปเอาเหรียญเข้าไปเอาเหรียญ
โอเค อ่ะคุณเข้าไปคุณเข้าไปคุณเข้าไป
ออกมามา เอาคุณเก็บแทนเราละ
อ๋อเหรอมันมันเห็นเหมือนกันเหรออ๋อนี่เหยียบนี่
โอเคคุณต้องไปก่อนคุณไปก่อน
โอเคได้ได้ได้สีฟ้าคุณสีฟ้าจินเอ๋อเร็ว
แล้ว ฟ้า
ๆแล้วก็ต่อไปก็
ม่วงเหยียบได้ม่วงเหยียบได้เขียว
สีชมพูชมพูเอ้ยเขียวชมพูอะไรวะ
ชมพูเฉย
ฟ้าเออแล้วก็ไปที่ชมพูเอ้ยเขียวต่อเออเออแล้วก็นี่เราเหยียบสีแดงให้มาเร็วมามามา
เฮ้ยเก่งมากชิงเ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 ชิงยังว่าชา
อารมณ์ดีจังนะฮะจินเอ๋อฮะ ว้าวคุณตรงนี้ลื่นมาก
เฮ้ยว้าวว้าวว้าว
อุ้ยตบมาไหมตบฮาร์ดไอ้เขาชื่ออะไรนะเนี่ย
พี่กามใหญ่
เออไอ้กล้ามใหญ่แล้วกัน <laughs> ลืมชื่อ
เฮ้ยทำไมมันมีหลอกแล้วคุณมันเป็นแบบร่องหนนะ
โอ้ไม่เดินได้ล่องหนเดินได้ล่องหนเดินได้นี่ไงนี่ไงดูดูคุณอย่าเบียดเราดิ
อุ้ย อุ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ
เหยียบเหยียบไปคุณไปคุณไป
จะ
เฮ้ยปีนปีนเป็นลิงเลยเออเออเหยียบอ่ะเหยียบยังเหยียบยังโอเคโอเคแจ็คแจ็คแจ็คขอกแจ็คขอกแจ็คขอกโอเคอึ๊บ ฮึบ ฮึบ
โอ้ยเสียวลูกกลมอ่ะเราเสียวลูกกลมอ่ะ
โอ้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ว้ายอุ้ยเกือบตกเกือบตกอ่ะ
อย่าเหยียบม่วงอย่าเหยียบม่วงอย่าเหยียบม่วง
โอเคโอเคเหยียบให้ละเหยียบให้ละ เฮ้ย
กดไว้นะกดไว้นะกดไว้กดไว้
อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้
เกือบแล้ว
ไปไป
ไปไปไปเลย
เหยียบไปนะ โอเค
เหยียบไปนะ
โอเคไปเราจินเอ๋อเร็วๆเหยียบไปนะจินเอ๋อโอเคมาแล้วเร็วๆเย้
มาเร็ว อุ้ยเสียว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 
มาอุ้ยตัวนี้เป็นตัวบวกอะระวัง ฮึบ
อีกนรกนะ
ปีศาจอย่างนายอะโดนแน่นอนอ่ะไม่โดนได้ไงวะเนี่ยไปไงอะต่อตัวเหรอ
นั่นดิ
เฮ้ยไปไงอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง เฮ้ยไปไงอะเอฉันว่านะมันอาจจะต้องแบบเฮ้ยอู้อู้
อุ้ยระวัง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 
อู้อู้ อู้อู้ อู้ว้าวคุณรู้แล้วตรงนั้นอะเราต้องใช้ไอ้นี่นี่ gravity กดรับฟรีแล้วเราก็โดดได้แบบว่าเป็นจิงโจ้นี่เห็นไหมล่ะ
อู้ อู้
ตามมาตามมา
easy เลยเนี่ย อุ้ย easy เลย
ใช่ง่ายเลยเนี่ยดูดิโอ้ยระวังขาวขาวขาวมันจะหาย
คุณไปกันเลยคุณไปกันเลย
แล้วฮึบเราฮึบแล้วคุณมาแล้ว
ฮึบ ฮึบ
อู้ระวังนะ
ฮึบ เฮ้ย
เอา หนึ่งสองสามฮึบ
หนึ่งสองสาม
ฮึบ
เอาเอาแผ่นสองนะเราแผ่นสองนะเราแผ่นสองนะหนึ่งสองสามเฮ้ยคุณคุณคุณเลื่อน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 
โอเค อู้อู้อู้ อู้ โอ้โอ้โอ้ดูด้านละดิ
คุณด้านหน้าเจ็บนะนะเจ็บมากเลยนะ
อุ้ยดูด้านหน้าดิอันมาเลอเลยแล้วก็แบบใกล้ถึงเส้นชัยแล้วคุณจินเอ๋อ
ทำไงดีลูปี
<laughs> เราต้องแบบรวมพลังไงเราไปพร้อมกันไหมหนึ่งสองสามไหม
ได้
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
ว้าว
อุ้ยกระโดดคุณกระโดดกระโดดไว้กระโดดไว้กระโดดไว้ที่รักกระโดดไว้
ฮือ ฮือ ว้าว
แจ๋ว
อะไรเนี่ยตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรโดดแล้วโดดแล้วแล้วว้า
ไม่รู้ไปแล้ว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  ว้า
ยู
ว
นี่ถึงแล้ว
ชิงชงไว้เชิง
We going up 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 in the moment
ชิงชงชิงวัน 个ชิงไม้จังชิงวัน
golden oh up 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 we going up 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 in the moment
ชิง วันเชิง เฮ้ยได้อู้ได้ถุงมือทองด้วยคุณ
อุ้ยจริงเหรอ
อุ้ยคุณเราเผลอมากดเกิด
อ้าวไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
มัน มันวิ่งชนในจุดเกิดพอดีอ่ะ
คุณไม่ได้นั่งนั่งที่แชมเปี้ยนเรานั่งที่แชมเปี้ยนเราตอนนี้คนเดียวสมหน้าเราไปหาแฟนใหม่แล้วคุณรู้ไหมว่ามือนั้นมันมือของเรานะเพราะอะไรเปล่ามันคือมือ
ไม่
golden ไง we going up ปั๊บปั๊บอ่ะ
มือป๊อปต่างหากมือป๊อปต่างหาก
อ๋อ ป๊อปอะไรครับป๊อปป๊อปมือ golden ต่างหากฮะ
โอ้ยจ๋าหัวเออ
golden ต่างหาก อุ้ยคุณคุณทางลับทางลับอุ้ยรางวัลอุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
ทางลับไว้จริงเออว้ายโอ้เอา
อะไรวะอะไรวะ
จินเอ๋อตบฉันทำไมฮะ
โอ้ย
อืม
โอ้ย
อ๋อจินเอ๋อมันได้นี่มือผีสิงแล้ววันนี้พวกเราสองคนก็พิสูจน์ความรักทั้งสองคนได้เรียบร้อยนะทุกคนพวกเรานั้นน่ะรักกันมากเลยใช่ไหมจินเอ๋อ
ใช่ไหมล่ะใช่แหละอืม
อืมก็
ใช่แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ เห็นนะเห็นนะ
โอ้ย โอ้ยมันสิงปืนไวอ่ะ
ไปดีกว่าทุกคนถ้าใครอยากเห็นพวกพี่เล่นอีกด่านนึงแล้วก็กดไลค์ให้ถึงหนึ่งพันพวกเราจะมาเล่นอีกรอบหนึ่งไปแล้ว
เฮ้ยลูมี่สิงปืนไว บ๊ายบาย